สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ High Like Podcast พื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสาร และเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกัญชา ในมิติทางการแพทย์ ในยุคที่กัญชาเป็นพืชที่โดดเด่นในทางการแพทย์ หลายๆคนเองก็คงมีคำถามเกี่ยวกับบทบาทของกัญชากับการรักษาสัตว์เลี้ยงที่เปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ กัญชาส่งผลกับสัตว์เลี้ยงหรือไม่ สัตว์เลี้ยงตอบสนองต่อสารประกอบกัญชาไหม คำตอบคือ มีการตอบสนองต่อสารค่ะ เนื่องจากสัตว์เลี้ยงเองก็มีระบบ Endocannabinoid System หรือ อี ซี เอส เช่นเดียวกับคน ซึ่งจะมีตัวรับที่สามารถจับกับสารในกัญชาได้ โดยสามารถรับเอาสารจากกัญชาได้หลายช่องทาง ทั้งการกิน ทา หรือแม้แต่การสูดดมผ่านปอด อาการทางคลินิกจะปรากฏหลังได้รับสารประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที หรืออาจทิ้งระยะเวลาได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นตัวสารจะถูกย่อยสลายที่ตับ และถูกขับออกมาพร้อมปัสสาวะค่ะ ผลทางคลินิกที่ใช้ในเชิงการรักษาสัตว์เลี้ยง สารประกอบกัญชาที่ถูกนำมาวิจัยในเชิงการรักษาโรคในสัตว์เลี้ยง ได้แก่สาร ซี บี ดี โดยจะวิจัยในคุณสมบัติต่างๆดังนี้ค่ะ ระงับอาการปวดในโรคข้อเสื่อม ได้มีการศึกษาผลและความปลอดภัยในการใช้น้ำมันสกัดของสาร ซี บี ดี ในการรักษาโรคข้อเสื่อมในสุนัข โดยทดลองสุ่มให้ทั้งน้ำมัน ซี บี ดี ในขนาด สอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และ แปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม รวมถึงทดลองให้น้ำมันหลอก โดยที่ผู้รับก็ไม่ทราบว่าสุนัขได้รับน้ำมันแบบไหนไปใช้ ผลการทดลองพบว่า สุนัขที่ได้รับน้ำมัน ซี บี ดี สามารถช่วยลดอาการปวดและสามารถทำกิจกรรมได้เพิ่มขึ้น โดยยังไม่พบผลข้างเคียงในสุนัขที่ได้รับสาร ซี บี ดี ทั้งสองขนาด อย่างไรก็ตาม มีการตรวจพบค่าเอนไซม์ตับของสุนัขสูงขึ้นระหว่างที่ได้รับสาร ซี บี ดี ผลการศึกษาทางเภสัชจลนศาสตร์และคลินิกได้แสดงให้เห็นว่า สุนัขที่ได้รับ ซี บี ดี ขนาด สอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จำนวน สอง ครั้งต่อวัน สามารถช่วยลดอาการปวดจากโรคข้อเสื่อมได้ค่ะ ระงับอาการชัก กลไกในการระงับอาการชักนี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจมากนัก แต่พบว่าจากการทดลอง ซี บี ดี สามารถป้องกันอาการชักในสัตว์ทดลองที่ถูกเหนี่ยวนำให้ชักได้ อย่างไรก็ตาม ได้มีการศึกษาโดยทดลองนำร่องเอาสาร ซี บี ดี มาใช้ในสุนัขที่ป่วยเป็นโรคลมชักจำนวน สิบหก ตัว โดยแบ่งกลุ่มตัวอย่างออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก ให้สุนัขได้สารสกัดจากกัญชา โดยมี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวน เก้า ตัว และกลุ่มที่สอง อีก เจ็ด ตัว ได้รับยาหลอกสำหรับใช้เป็นกลุ่มควบคุม ผลการทดลองพบว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขที่ได้รับสาร ซี บี ดี มีความถี่ของอาการชักลดลง การศึกษาอาการอื่นๆ มีการนำมาใช้ในสุนัขที่ป่วยเป็นมะเร็งที่ม้ามระยะแพร่กระจาย เพื่อการบรรเทาปวดแทนการได้รับยาแก้ปวด สุนัขตัวนี้เป็นพันธุ์ลาบราดอร์อายุ สิบสอง ปี พบว่าหลังจากได้รับ สุนัขมีความอยากอาหารมากขึ้น และเจ้าของก็แจ้งว่าสุนัขสามารถลุกเดินได้ และมีชีวิตชีวามากกว่าแต่ก่อนที่มันมักจะเอาแต่นอน มีฤทธิ์ต้านเบาหวานในหนู โดยพบว่าสารประกอบของกัญชาลดอาการทางคลินิกของเบาหวานในหนูลง ส่วนหนึ่งพบว่าสามารถลดการอักเสบของตับอ่อน และมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ให้ผลในการกระตุ้นการซ่อมแซมกระดูกหักได้ และการศึกษายังพบอีกว่า ซี บี ดี มีฤทธิ์ควบคุมการสลายของกระดูก และการสูญเสียมวลกระดูกอีกด้วย ท้ายที่สุดยังมีการศึกษาพบว่า ซี บี ดี และ ซี บี จี มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ซี บี ดี ในการรักษาสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังอยู่ในระยะของการศึกษาในด้านต่างๆอยู่ อาการเป็นพิษเมื่อสัตว์เลี้ยงได้รับกัญชา สัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสุนัข มีความไวต่อกัญชามากกว่ามนุษย์ เนื่องจากสุนัขมีจำนวนตัวรับของสาร ที เอช ซี ในสมองมากกว่ามนุษย์ การได้รับสารประกอบของกัญชา โดยไม่ผ่านการปรึกษาสัตวแพทย์ อาจส่งผลให้เกิดอาการเป็นพิษในสัตว์เลี้ยงได้ โดยความเป็นพิษของกัญชาในสุนัขนั้น จะเกิดขึ้นหลังจากได้รับเข้าสู่ร่างกายผ่านไปแล้ว สามสิบถึงเก้าสิบ นาที สาร ที เอช ซี สามารถสะสมในไขมันได้ และอาจทำให้พิษยังคงค้างอยู่ต่อไปอีกนาน สองถึงสาม วัน อาการของสุนัขที่ได้รับพิษจากกัญชานั้น จะทำให้สุนัขมีอาการเดินเซ คล้ายเหมือนคนเมา ทรงตัวไม่อยู่ รูม่านตาขยาย กล้ามเนื้อกระตุก หัวใจเต้นช้าลง อ่อนแรง อุณหภูมิร่างกายต่ำ ปัสสาวะกระปิดกระปอย และสามารถตรวจพบสาร ที เอช ซี ได้จากการตรวจฉี่ของสุนัข เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนใช้กัญชาในสัตว์นะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวสัตว์เลี้ยงเอง วันนี้เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับกัญชา ที่ส่งผลต่อสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ และเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกัญชา ในมิติที่หลากหลายมากกว่าแค่ความมึนเมาค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ